อย่านะกูตีกู ตี
น้องอะ
อันนี้มึงสั่ง
อันนี้พี่
อันนี้ไม่ได้เจนจิราบอกให้สั่งมาลอง
เอา
อ่ะอันนี้มึงก็สั่ง
อันนี้กูสั่งเดี๋ยวกูกินสองชิ้นอันนี้เจนจิราสั่ง
เอ้า
อันนี้กูไม่ได้สั่ง
ใช่เหรอ
จะกินอะไรกินเนื้อไหม
น้องสั่งของน้องกินหมดแล้วเหรอพี่สองคนเนี่ย
ตอนแรกกูมากูไม่พูดไม่จากูหิวกูสั่งเอาสั่งเอา มาดูสภาพ
แต่ตอนนี้อะ
เนื้อแค่นี้กูก็ไม่มีปัญญากินแล้วค่ะตอนนี้กูต้องเขย่าค่ะเขย่า มันจะย่อลงหรือเปล่า
อันนี้ขยะหรือมึงหมกเนื้อไว้
ของมึงทั้งนั้นค่ะกูเกลียดกุ้งให้มึงแดกค่ะไม่ใช่ของกูค่ะ
มึงหมกเนื้อไว้ใช่ไหม
ให้กูเกลียดดูก่อน
สาหร่ายอ่ะ นี่ไงนี่ไง
ขอสไลด์เลย
ไม่เคยกินสาหร่ายเลย
เออ
เดี๋ยวลองกินดูนะ ราคาต้องแพงมึงกินทำเหมือนอาหาร หุยมันตัดกำลังกูมากเลยให้กินข้าวอ่ะ
ลองกินดูลองกินดู
ต้องใส่น้ำจิ้มเจียมไหม
ไม่ต้อง
จริงๆไม่เข้า
แต่ละเลวไม่นับไม่สนับสนุนน้ำจิ้มกูเลย
ไม่เข้าไม่เข้า
หอด สาหร่าย เหม็นป้า แล้วกูบอกว่ากูกินไม่คุ้มกูกินไม่คุ้มมึงดูสภาพกูก่อนมึงโยนนั่นโยนนี่โยนนั่นโยนนี่มาให้กู เกลี่ยละเริ่มเกลี่ยละ <laughs>
เฮ้ยจ้างปลายังไม่ได้สั่ง
อ้าวลืมสั่งค่ะ อืดมากเลยช่วงเนี้ยเขาจะปิดร้านสี่ทุ่มอีกครึ่งชั่วโมงทันไหม ไหวเปล่า
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินไม่หมดเดี๋ยวหนูโดนปรับ
ถ้าถ้าไม่ช่วยมันกินนะ
อ่า
โดนปรับสามคนหารครึ่งหารสามนะ นี่ค่ะ อันนั้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยต้องกินให้คุ้มต้องกินให้คุ้มสปีดใหญ่เลย โอ้ เออ กูไม่ตั้งใจกูไม่ได้ตั้งใจ กูขอโทษ บุฟเฟ่ร้านนี้คือสุดยอดแบบของเขาสดหมดเลยนะจริงๆอันนี้คือที่เดินอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าของไม่ดีหรือของเสียอะไรไม่ใช่นะ
เพราะอะไร
แดกไม่รู้เรื่อง
สั่งไม่ยั้งบอกแล้วว่าอย่าสั่งตอนหิว